สวัสดีครับชาวลาวพัฒนานะครับผมครับมาครับ พาเที่ยวลาวทั้งอาทิตย์นะครับ ของอาทิตย์ นี้นะครับเริ่มกันวันจันทร์ที่แปดนะครับผมครับสำหรับเที่ยวลาวกันนะครับผม ครับ ครับตัวเด่นนะครับ จันทร์ที่แปดนะครับผมให้เด่นเจ็ดกับแปดนะครับ ครับเรามาดูนะครับว่าจับคู่ได้ตัวไหนกันบ้างนะครับเพื่อนๆครับเริ่มกันที่เจ็ดนะครับก็จะได้ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแล้วก็ เจ็ดสามนะครับผมแปดก็จะเป็น แปดหนึ่ง แปดสองแล้วก็แปดสามนะครับ อันนี้สำหรับวันจันทร์ที่แปดนะครับผมไปต่อกันกับวันพุธที่สิบนะครับ ครับ อันเดิมครับให้เด่นเจ็ดกับแปดครับผม เป็นเลข ครับ จับคู่ได้นะครับผมก็จะได้ที่ เจ็ดศูนย์นะครับผม เจ็ดหนึ่งแล้วก็ เจ็ดสองนะครับ แปดก็จะเป็นแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แล้วก็แปดสองนะครับ ครับ สำหรับวันศุกร์ที่สิบสองนะครับ ครับวันนี้ให้เด่นนะครับผมเก้ากับศูนย์นะครับเพื่อนๆมาดูตัวจับคู่กันนะครับผม ตัวจับคู่ได้ก็จะเป็นนะครับผมเริ่มที่ เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้านะครับผม แล้วก็ศูนย์ สาม ศูนย์สี่ แล้วก็ ศูนย์ห้านะครับ ครับส่วนตัวเด่นนะครับสำหรับของแต่ละ ชุดนะครับผม ผมวงไว้ให้เลยนะครับผม โทษนะครับตัวนี้ผมเขียนผิดนะครับต้องเป็น ครับ อันนี้คือตัวเด่นนะครับผม ของแต่ละวันนะครับผม ครับ ตามนี้เลยนะครับ ครับ พี่น้อยจัดให้ครับ ครับโชคดีทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับ